เป็นไงนะครับ ผมบอกแล้วความสัมพันธ์ของครอบครัว ถ้ามันปรับจูนเข้าหากัน ถ้ามันมานั่งคุยกันสงบสติอารมณ์ มีผู้ใหญ่มาเป็นตัวกลาง ใส่ด้วยเหตุผล ผมก็บอกมาตลอดเลยว่าเรื่องครอบครัวผมมีประสบการณ์การเป็นตัวกลาง เมื่อถ้าพ่อแม่ฝ่ายพ่อแม่ฝ่ายญาติถ้าเขาคุยกันแล้ว เป็นไงบัดนี้ ถึงอาจตอนนี้ความสัมพันธ์มันอาจจะลดสถานะเป็นแค่หมู่กันแต่ความเป็นพ่อแม่มันก็ยังเหลืออยู่ กาลเวลาเท่านั้นผมบอกว่ากาลเวลามันจะเป็นเรื่องเยียวยาเรื่องเยียวยาให้สองคนเนี่ยเขาสิเป็นได้จูนได้จูนเข้าหากัน คนมันเคยหักกันอะเอายังไง คนมันเอาแต่เคยคนหักกันคนนอนบนเตียงนำกันนี่พี่น้อง พี่น้อง แล้วมันมีบางช่องมันเสียมเห็นเขา ผู้ใหญ่บ้าน มาสี่แล้วบางทีก็ยุยุเกินไปอะแบบบางช่องแม่งอุ้ย ผมไม่อยากบอกเลยว่ะ ช่องแมวแมวอย่างก็คือกันไม่คือจังยุให้เขาไปครอบครัวเขาแตกแยกขนาดนั้นยุให้เขาว่าจังสี่ได้ไหมมันใจค่ะพวกเจ้าเอาจิตใจอย่างทำเจ้าบ่มีความเป็นกลางเลย สถาบันครอบครัวเจ้าจง บอกให้มันเป็นกลางให้แม่ ผมก็นั่ง แล้วก็อีกหลายช่องนี่ผมไปบุ้งโอ้โห ยุให้ครอบครัวเขาโอ้โหสุดยอดเลยพี่น้อง ผมบ่ได้ว่ากับสิทธิแต่ละช่องว่าแต่ว่าความเป็น สื่อกลางๆเฮา เฮาน่ะจะสนับสนุนให้ครอบครัวเขาฮักกันดีกว่าถึงเขาจะ จังใดก็แล้วแต่เขาไม่รู้เหมือนกันไงละบางคนก็สิสนับสนุนให้เขาแบบไปสุดขั้วสุดโต่งเลยแบบ บ่ให้ดูแลใยดีหยังกันเลยน่ะพวกเจ้าเอาหยังให้ใจวะ เออ เนาะ ผมดีใจด้วยครับที่สองคนได้จับ ได้กลับมาจูนเข้าหากันเอาสนับสนุนครับสิ่งที่ผมอยากเห็นที่สุดก็คือนี่แหละครับ สถาบันครอบครัวได้ คุยได้จาได้กลับมาเป็น เสาหลักให้ลูกมัน เบิ่งแยงเบิ่งเต้านี่ล่ะ อืมผู้ใดสิว่าเป็นคอนเทนต์อิหยังของเจ้าก็อย่าไปคิด ขอบคุณ น้องแพรว นะครับผู้ใหญ่บ้านที่เนี่ยที่หันหน้าคุยกันจังซี่ล่ะเออเรื่องครอบครัวของเขาเป็นไงล่ะคุณสู อาหารเขา เป็นไงเออ จะวันไหนนี่เขาขางเขาอยู่นี่เขาเขาลดแค่สถานะเขาลดแค่สถานะเป็นแค่เพื่อนกันยังไม่ต้องแดกอาหารหมาหรอกอืมก็ดูต่อไปนะเขาเอาจริงนะโอ้ยซุ่มนี่ครับ โอ้ยข่อยก็เงืดอยู่อะก็ยอมรับแน่ จังไดครอบครัวเขาก็คือครอบครัว ให้เขาได้คุยคุยกันพวกเจ้าอย่าไปยุอย่าไปเสี้ยมให้เขาแตกแยก ขอร้องครับ แค่นี้แหละช่องโจโจมีแต่การสนับสนุนให้คนฮักกัน บ่ได้ให้สนับสนุนให้คนแตกแยก กัน มันมีก็แล้วกันแหละกลุ่มที่ ทำให้เขาครอบครัวเขา ร้าวฉานคืองานของเฮานะ พี่น้องสังเกตดีๆเด้อ เอาขอเป็นกำลังใจครับให้ บอสแพ้วบอสบิ๊กนะครับได้หันหน้าคุยกันกลับมาเป็นครอบครัวที่น่ารักสดใสของ เอฟ ซี ตลอดไปครับ ขอพี่น้องขอกำลังใจทั้งสองนะครับนะครับจากใจครับช่อง YouTube นะครับที่ชื่อว่าโจโจ้ พาเพลิน Official ครับสนับสนับสนุนสถาบันครอบครัวครับ ให้ยั่งยืนนะครับยืนยงยืนยาวนะครับให้มีแต่ความรักความใคร่นะครับ อันใดที่มันหลงผิด บางอย่างมันต้องใช้เวลาเข้าใจครับมันต้องใช้เวลา ปล่อยให้ครอบครัวเขาได้หันหน้าคุยกันหยุดเสี้ยมได้แล้วพวกที่ให้ครอบครัวเขาแตกแยก ช่องใดบอกว่าเอาสิเฝ้าพื้นช่องนั่นก็ต่อไปอ่ะเว้าล้วนล่ะเอา อย่าไปให้เขาแตกแยกกันอีกความเป็นพ่อแม่ลูกมันเว้ากันได้มันเว้ากันได้พี่น้องขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครับขอบคุณครับ